เฌอเบ็ทพาเนี่ย
เอ้า
สวัสดีค่ะ
ไปไปไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเฌอเบ็ทฟันนี่ค่ะวันนี้ฟันนี่ พี่ออมเล็ตไปไหนคะฟันนี่
ที่ออดูชีโดนเดินไปสักจุดค่ะ
ใครไปรับ
เอา
แล้วทำไมเฌอเบ็ทมาคนเดียวคะวันนี้
วันนี้มาแม่อ้วให้ มารับเร็วๆ
รอเพราะอะไรถึงมารับเร็วๆลูก
เพราะว่าต้องไปเรียน
เรียนอะไรคะ
ไปเรียนพูด
พูดไม่ชัด
อ๋อ หนูเป็นอะไร
ไม่ชัด
หรอทำไมหนูพูดไม่ชัดอะลูก
ป๊าป๊าจะพูดไม่ชัด
ใครป๊าป๊าเหรอ
ป๊าป๊าจะต้องไปเรียนเพราะว่าป๊าป๊าพูดไม่ชัด
ไหนลองยกตัวอย่างดิสอเสือ
สอเสือ
ไม่ใช่มองกล้องด้วยพูดชัด
มองกล้องด้วยค่ะ
สอเสือ
ๆเอาดึงเสื้ออีก
สอเสือ
สอเสือ
ไม่ใช่ชอช้างสอเสือ
สอเสือ
แล้วทำผมเหมือนพุดเดิ้ลเลยพ่อเอ็มพ่อเอ็ม พ่อเอ็มผมน้องเฌอเบ็ทเหมือนพุดเดิ้ลเลย
เออ
โอ้ยน้องหมา
โอ้โห คนน้อยจัง
โอ้เงียบจังเลย วันนี้เฌอเบ็ทอยากกินอะไรคะลูก ลองเข้าไปดูไหม เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรให้น้องเฌอเบ็ทกินนะคะเฌอเบ็ทอยากกินอะไรลูกซื้อไปฝากพี่ออมเล็ตด้วยไหม
เป็นบิ๊กซี เป็นบิ๊กซีเก่าแก่
เป็นซีเก่ามาก
วิธีเก่ามันที่สุดในโลกกับชีวิต
นี่ตอนนี้น้องเฌอเบ็ทเขามาตามแม่อู๊ดนะคะ ตามไปไหนคะสองคนนี้
วันนี้หนูเหลือเงิน
เดินผ่านไข่เจียวหอมมาก
อุ้ยหอมไข่เจียวอ่ะ
วันนี้หนูเจอเงิน
เจอเงินที่ไหน
ไม่ใช่วันนี้หนูเหลือเงิน
เขาเหลือมา
เหลือเท่าไหร่
ผู้ผิด
โอ้ยหอมอ่ะ
5 บาท
วันนี้ใครให้เฌอเบ็ทให้ตังค์เฌอเบ็ทไปโรงเรียน จะกินเหรอลูก
นี่
ทำไมไข่เจียวหอมจังเลยอ่ะ เอามาทำอะไรพ่อเอ็ม อีกแล้วเหมือนเดิมอีกแล้ว
เขาจะเอาลูกเด้งให้เขา10 บาทพ่อจะหยอด9 เหรียญจะได้ตุ๊กตาหรือเปล่าต้องรอดู
เหรอ เอาอีกแล้วข้าวไม่กินกันใช่ไหม
เอาลูกเด้ง นี่
ข้าวไม่กิน จบแล้ว มาดูกันว่าพ่อเอ็มเขาจะหยอดให้ไหม
อันนี้
ไหนหนูมีตังค์ไหมอ่ะ
ที่มีโทนอ่ะ
เอ้ย
ได้โทนอันนี้
มันไม่ได้หรอกลูก มันเป็นสุ่มเอาลูก อย่ารอพ่อเอ็มก่อนค่ะ
พ่อเอมเร็ว
รอพ่อเอ็มก่อน
หนูจะหมุนแล้วนะ
พ่อเอ็มกำลังติดงานอยู่ใจเย็นๆ
หมุนแล้ว
จะเบ็ดเอาลูกเด้งเหรอ
ไอ้น้องเฌอเบ็ทก็ร้องไห้อีกแล้วนะ พ่อเอ็มนะ
หมานี่ หมาหลุดได้หมาให้เดี๋ยวหมาได้หมาหลุดดีอ่ะเดี๋ยวหมาได้พี่เป็นหนูดีอ่ะ
คนบ่นดูคนบ่น
โอ้ไกลเลยทีนี้
บ่นอีกแล้วบ่น เอาตังค์ไปทำอะไรพ่อเอ็มให้ตังค์อ่ะ จะเอาไปทำอะไรคะ เอาไปทำอะไรลูก เอาไหม เอาไหม เฌอเบ็ทตื่น เฌอเบ็ท พ่อเอ็มให้ตังค์ยัง เมื่อกี้พ่อเอ็มให้ตังค์ยังลูก พ่อเอ็มให้ตังค์ยัง
ไปแล้ว
ไม่เอาแล้วเฌอเบ็ท พอแล้วลูก เออ พอแล้วค่ะ พูดไม่รู้เรื่องนะ
คือหนูจะอ่านโชว์ไง
มันไม่มีทางได้หรอกลูกเข้าใจไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเฌอเบ็ทได้ไหม หมุนยัง หมุนยัง ตังไม่ลง
อ้าว
หยอดไม่ลง ตอนนี้นะคะก็รอเวลาเพื่อที่จะไปหา คุณครูนะคะ ก็พาเฌอเบ็ทมาหาอะไรกินด้วย ไม่น่าจะมีอะไรแน่เลยพ่อเอ็ม
ไฟยังไม่สว่างเลย
เนาะ ไฟก็มืดนะ เฌอเบ็ทหิวข้าวไหมลูก อยากกินข้าวไหมคะ น่าจะไม่มีอะไรนะคะ
อยากเข้าปากลูก
เฌอเบ็ทมีตังค์เท่าไหร่
10 บาทเอง
นี่เหลือตังค์ให้10 บาทพอปะลองไปดูดิไอติมเท่าไหร่อ่ะ
พอไปดูดิ ไม่รู้ว่าไอติม KFC เท่าไหร่นะ12หรือเปล่าพ่อเอ็ม เปิดให้แม่อุ้นหน่อย ไปดูนะเฌอเบ็ทมีตังค์10 บาทไม่รู้ว่าจะกินไอติมได้ไหม
อ๋อ ไม่รู้เหมือนไม่มีตู้ไอติมอ่ะ เหมือนที่นี่ไม่มีตู้ไอติม
อดกินไอติมเลยไม่มีไอติม ใช่ไหมที่เขาไม่มีไอติมนะคะ ไม่มีอ่ะไปกินร้านอื่นกัน ไปเซเว่นไหมอ่ะ
กินนี่ไหมล่ะ ได้เยอะมากเลย
ซื้อไปฝากออมเล็ตไหม
ได้เยอะมากเลย
ไปเซเว่นนั้นไปก่อน
มานี้ทางนี้เฌอเบ็ทมาทางนี้ลูกทางนี้
ไม่รู้นี่อันนี้200 กว่าบาทได้ไก่ด้วย
180
เนี่ย180 บวก 39ได้น้ำด้วยมี5 ชิ้นด้วย
เออ แม่โอก็พาเฌอเบ็ทมาเซเว่นนะเฌอเบ็ทจะกินอะไรไปทางไหน
มันมีแค่ 5 บาทเองอ่ะ
10 บาท 10 บาทก็กิน10 บาท ได้ไหม นี่ไอติมอยู่ทางนี้ค่ะเธอ อ้าว อันนี้คือตังเฌอเบ็ทใช่ไหมแม่อุถามหน่อย
มีแค่10 บาทเองไม่ได้เลย
มีสิออกโตพุสก็มี มีออกโตพุสไหม
เอ้ยอันนี้ไอดอล10 บาทแต่หนูอยากเอาอ่ะ
เออหาอันที่มันเป็น10 บาทอะลูก แม่อุก็ไม่ได้พกตังมานะ เอาอันอื่นนะลูก10 บาทอะเอาไหม
ทำไมหมาม่าไม่ได้พกตังมา
เออมาม่าไม่ค่อยได้พกตัง
มาม่าไม่ค่อยพกตังเหรอ
เอาไหมเอาไหมเร็วๆ
อ๋อเนี่ยมีด้วยอ่ะ
อะไรอะลูก มันตังไม่พอ เนี่ยเอานี่ไหม
อาชีพบูธอยู่ไหนอ่ะหนู
ไม่อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย อย่างเงี้ย หรือแบบเนี้ยแบบเนี้ยเท่าไหร่ลูก อึ๊บ เนี่ยแบบเนี้ยเท่าไหร่
แบบนี้
เนี่ยเฌอเบ็ทแบบนี้เท่าไหร่คะ
ไม่รู้อ่ะมันไม่มีราคา
เอาแบบนี้ไหมกินง่ายๆเอาไหม
มันไม่มีราคาหรือเปล่า
เดี๋ยวแม่อุดูให้
อ๋อนี่ไง SHORT 15 SHORT 15เองอ่ะไม่ได้
ใช่หรอ
ชวนกับผ้า
โอ้ 25 บาทแน่ ลูกกินผีเสื้อได้ไหมอ่ะ กินผีเสื้อได้ไหม เฌอเบ็ท เธอกินผีเสื้อได้ไหม มันไม่กินก็ไปกลับ
หนูได้กินออสเตรเลียไง
เอาแต่พุทธหมดอ่ะ เอาแต่พุทธหมดค่ะ
ไปเอาโอเตอร์บูทใหม่น่ะ
ใครจะเอาไปนอกจากเขาขายดีเฌอเบ็ทเอ้ย
เดี๋ยวอันนี้เท่าไหร่อ่ะดูก่อน
ดูครีมมี่ อันนี้หรอ จะเป็นของเนท ของ น่าจะเป็นเนสเล่นี่นะเฌอเบ็ท มีไหม เฌอเบ็ทรู้ราคาไหม ไปถามพี่เขาไหม เนี่ยไม่รู้เหมือนกันแม่อุก็หาไม่เจอนะ นี่ไง20 บาท20 บาทอ่ะ
กดอีกนะ ทำไมต้องกดด้วย
เธอก็กินผีเสื้อดี กินผีเสื้อไม่ได้เหรอลูกฮะ
ไม่ชอบ
นี่นะน้องเฌอเบ็ทก็เรื่องมากนะแม่อุก็ไปดีกว่า
มากหนูจะกินหมี
ฮะ มีอะไรหมีก็ไม่มีหมดค่ะ หมีหมด มีอย่างเดียวคือผีเสื้อ กินไหม
อันนั้นใช่
ผีเสื้อ 10 บาท อุ้ยอันโอวัลตินแบบนี้เนี่ยเฌอเบ็ทแบบนี้มีไหม
แบบ
ไม่น่ามีเนาะ ไปดีกว่าน้องเฌอเบ็ทตังเราไม่พอ ตังเราไม่พอ ไหนมีหรอ พยายามนะพยายาม
อันนี้
อันนั้นก็เท่าไหร่
ไม่รู้
อันนั้น
มาอีไม่ถึง
กินไม่ถึงก็อดนะแม่อุดูก่อนว่ามันเท่าไหร่
อีไม่ได้
เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปีนของเขาไม่ได้นะเฌอเบ็ท มันเอาไม่ได้
มาอีไม่ถึงหนู
เนี่ยเท่าไหร่
อันนี้
Paddle Pop
มันเป็นอันนี้อ่ะมันเป็นอันนี้แต่มันไม่มีราคา
15 บาท 10 บาทถามพี่เขาก่อนว่าเท่าไหร่ ถามพี่เขาก่อนนะให้เฌอเบ็ทไปถามนะแม่อุว่า15 บาทนะทุกคน เท่าไหร่คะ15 บาทเห็นไหมแม่อุบอกแล้ว น่าสงสารลูกเนาะเฮ้ยทำไงดีอ่ะลูกจะกินอะไรอ่ะแม่อุจ่ายให้ร้องไห้แล้วเห็นไหม แล้วลูกจะกินอะไรอ่ะโอ้แม่อุสงสารจังเลย แม่อุมีอ่ะลูกจะกินอะไรอ่ะ
อยากกินอันนี้ว่าหัวแต่ว่าไม่โอ้อยากกินอันนี้แต่มัน
ไหนกิน อันนี้ดีกว่าเนี่ยลบ25 บาท
อยากกินอันนี้
อันนี้นะเอาไปจ่ายตังค์ไปแม่อุซื้อให้แล้วกันเนาะ แม่อุต้องหาเงินใน โอนให้เขานะคะไป หยุดร้องไห้ยังมาปิดคลิปให้แม่อุก่อนเร็วหนูได้ไอติมแล้วค่ะพูดก่อน
หนูได้ไอติมแล้วค่ะ
แล้วหนูจะเป็นเด็กดีค่ะ
หนูเป็นเด็กดีค่ะ
ไปจ่ายตังค์โอเคปิดคลิปให้หน่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง SHERBET FUNNY ค่ะ
บ๊ายบายซื้อ10 บาทเอาไปซื้อขนมไปให้พี่ออมเล็ตได้ไหม
หอมเหรอ
เออ10 บาท
10 บาทหมดอ่ะหนูจะเก็บตังค์ในกระปุกออมสิน
ได้ไหม อ๋อได้ก็พี่ออมเล็ตยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะเอาไปฝากเขาอย่างเดียวได้ไหมอ่ะ อ่ะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไปปะ
ให้5 บาทก็ได้เอา5 บาท
5 บาทคืออะไรอะคะ
ได้5 บาทอันเดียวไง
อ๋อไม่เอาละลูกปะไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่อูซื้อขนมไปฝากพี่ออมเล็ต1 ชิ้นพอ ไม่เดี๋ยวแม่อูจ่ายเองแม่อูจ่ายเอง คืออะไรพี่ออมเล็ตชอบอะไรเนาะ
พี่เมย์ชอบ พี่เมย์ชอบกินเค้กเอาเดี๋ยวมันนี่พอ
ช็อกโกแลต คิดแคทไปให้พี่ออมเล็ตแท่งหนึ่ง
ให้พี่เมย์อันใดดีกว่าพี่เมย์เขาชอบอันใด
นี่ก็ใหญ่นะลูกที่แม่อูถือไปมันเล็กตรงไหนก่อน ไปค่ะ